สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโลกคองเสียงครับและคลิปนี้ผมจะพาไปดู Honda Jazz GK กันครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้เป็นปี2017นะฮะและรถเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะฮะลงรอไม่แล้วรถสีขาวเดิมอีกนะครับผมและคันนี้เครื่องเดิมแห้งๆไม่เคยติดแก๊สนะครับผมใครมองหา Honda Jazz สัก1นึ่งคันอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์ให้พี่ๆได้แน่นอนและคันนี้ ราคาถูกมากๆนะครับผมซึ่งราคาปกติเนี่ยอยู่ที่4 1 0 0 0 0บาทครับคลิปนี้เอาไปเลยนะคันนี้ j a z ZK นะปี17 1.5 V นะครับคันนี้เหลือเป็นแค่399,000บาทเท่านั้นจัดไฟแนนได้นะครับผมมองหาอยู่รีบเลยรีบเลยนะฮะเพราะว่าคันนี้มันสวยมากนะครับมามาลองดูหน้าแจ้ดีกว่านะครับผมอ่าด้านหน้านะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะฮะรถสวยมากนะครับผมคันนี้โอ้โหแล้วดู พวกกันชนหน้าเนี่ยสภาพดีคันนี้กันชนเดิมโรงงานนะครับมีไฟเดเทอร์มินิ่งไลท์นะฮะแล้วก็พวกไฟหน้าเนี่ยนะครับผมไม่มีพวกรอยแตกแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่าคันนี้ครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับฮันด้าเจนเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด1.5ลิตรนะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นระบบ IVT e c ด้วยนะครับบอกเลยว่าขับดีประหยัดนะฮะแล้วเครื่องเนี่ยฮอนด้าบอกเลยแรงนะครับ ใครชอบใส่ซิ่งนะฮะคันนี้จัดดดวนๆครับผมนี่ยัางไงาแล้วคันนี้เนี่ยบอดี้เดิมนะครับมีพวกรอยซิลิคโคนเมรร็ดอาต่างๆแก้มข้างสภาพสวยครับคันหน้าไม่มีรอยชนรอยสาสีนะฮะสีภายในเนี่ยซอกในเดิมแห้งๆเลยแล้วคันนี้ฝากระโปรงหน้าไม่เคยผ่านการถอดการไขด้วยอายัางไงาพวกหัวน,น็อ พวกติ๊กเกอร์เดิมแรงต่างอยู่ครบนะติ๊กเกอร์นะที่บอกเลขตัวถังก็ยังอยู่นะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อเลยสาหรับตัว Honda Jazz เนี่ยคือรถมันใช้งานในเมืองค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับเพราะว่าหน้าสั้นท้ายสั้นการระยะง่ายขับได้นะครับผมพี่พี่ผู้หญิงเนี่ยนะสามารถขับได้ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นขวัญใจเลยนะครับอ่ะด้านข้างครับคันนี้อย่างที่บอกว่ามีการลงล้อมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่เป็นล้อแม็กขอบ15แบบนี้ นะครับสวยๆไม่ดุง้งไม่คดนะฮะรถเนี่ยค่อนข้างพร้อมใช้เลยทีเดียวครับแล้วก็นี่คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวภายในดํานะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะสภาพดีมากครับประมาณนี้นะฮะรถเนี่ยสภาพค่อนข้างใหม่เลยเพราะว่าได้ปี2017นะฮะนี่แล้วก็คันนี้เพจเดิมนะครับผมนี่ซอกในเดิมนะฮะไม่มีสาดสีพ่นซอกครับหัวน,น็อตต่างๆเดิมแล้วก็นี่เม็ดฮาร์ด นะครับในสภาพเดิมสวยจากโรงงานนะครับผมอ่าประตูหน้านะครับไม่มีพ่นซอกเช่นเดียวกันน็อตต่างๆสวยนะฮะไม่มีไขไม่มีถอดครับแล้วก็ในส่วนพวกตัวคอนโซลนะครับคันนี้เนี่ยแอร์แบคคู่หน้าคอนโซลไม่มีคราบกาวนะครับแล้วก็ไม่มีงาจากการเจาะด้วยนะฮะเครื่องเล่นครับสามารถใช้งานได้ปกติครับแอร์เนี่ยเดิมจากโรงงานแอร์เย็นเจียแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งตัวแจตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับ ตัวเบาะนะฮะสภาพก็บอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับประมาณนี้นะฮะเดีย๋ยวลองไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับสำหรับตัว Honda Jazz คันนี้นะฮะนี่นะครับอ่ะคันนี้มีเซ็นเซอร์กันแล้วถอยมาให้สองตำแหน่งนะครับกันชนท้ายฝาท้ายนะฮะไม่มีรอยบุบรอยกระแทกครับแล้วก็คันนี้มีสปอยเลอร์หลังมาให้มีไฟเบรกดงที่3นะครับผมนี่นะฮะอ่ะ แล้วก็กระจกท้ายก็จะเป็นแบบไร้ฝ้าแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยนะสำหรับตัว Honda Jazz เนี่ยที่เป็นตัวขึ้นชื่อของเขานะครับนั่นก็คือที่เก็บสัมภาระตอนหลังนะครับผมนี่บอกเลยว่าดีมากนะครับนี่อย่างเงี้ยตัวนี้แล้วก็บาอเนี่ยพับไม่ได้แบบนี้เลยนะฮะเป็นแบบ4060นะครับและเป็นบาะพับแบบบาะแฟลตนะครับผมนี่ทำให้มันเรียบมันเนียนแบบนี้นะครับโอ้แล้ว เก็บของได้เยอะมากนะฮะอ่ะคันนี้ครับลองดูบอดี้กันหน่อยดีกว่านี่ด้านท้ายไงโอ้โหพวกอุปกรณ์ติดรถก็ยังอยู่ครบนะครับผมนี่มีบุมาให้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เลยนะฮะอ่ะบอดี้ท้ายเดิมนะครับพวกเม็ดทั้งต่างสภาพเดิมสวยหัวน็อตด้านท้ายนะครับไม่เคยผ่านการไขการถอดนะฮะนี่ประมาณนี้เลยสำหรับตัวคอนาแจคันนี้แล้วก็เดี๋ยวลองดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ คันนี้อ่ะเป็นตัวกุญแจคีย์เลสนะฮะมีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกมาให้มีกุญแจมีช่องรูกุญแจเวลาแบบกุญแจแบตหมดก็สามารถใช้งานได้นะครับถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของพวกตัวโคนเสาบีนะครับนี่่องในเดิมหัวน็อตเดิมฟิกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับแล้วก็นี่เม็ดอาร์ตนะครับผมกลมเดิมสวยนะฮะคันนี้นี่คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะทั้งตัวกระจกไฟฟ้า4บานคนขับเป็นออโต นะครับผมแล้วก็ตัวเซนทรัลล็อกกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับทั้งพับเก็บแล้วก็ปรับมุมมองกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะอันนี้ครับพวงมาลัยโอ้โหสภาพสวยมากคันนี้ภายในแบบใหม่มากคือแบบเหมือนรถใหม่เลยนะครับนี่นะฮะอ่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับคันนี้ใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นระบบปุ่มพุชสตาร์ทแบบนี้นี่เนี่ยคันนี้เนี่ยไหนก่อนดูเลขไม้หน่อยคันนี้ครับเลขไม้อยู่ที่1นึ่งแส 5 7 0 0 0กโลนะครับผมสำหรับรถปี2017เนี่ยถือว่าใช้งานมาปกตินะครับแล้วด้วยสภาพรถแรงต่างเนี่ยคือสอดคล้องกับเล็กใหม่แน่นอนและคันนี้นะมีฟิลมมาให้แล้วเอ้ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยคือแบบดีมากนะครับผมคันนี้แล้วมาในราคาที่ถูกแสนถูกนะฮะคันนี้ราคาปกติครับ4,19,000บาทครับผมเหลือเพียงแค่สา9 0 0 0บาทเท่านั้นโอ้ได้แจ๊ซ k ปี17ตัว 1.5V นะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมพี่พี่ท่านใดสนใจนะฮะติดต่อพวกเราด่วนเลยครับ03-564-7777ครับหรือว่าไลน์ออฟฟิเชียลนะฮะ t s i KS1234 ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเป็นกําลังใจพวกเราง่ายๆครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะและคลิปนี้ครับพวกเราทีมงานวงเสียงต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ